สวัสดีครับ อยู่กันกับช่อง eyoungwa นะครับ เรียกกันว่ารอคอยกันข้ามปีเลยนะครับสำหรับมือถือเรือธงราคาประหยัดอย่าง Galaxy S21 Fan Edition เนื่องจากปัญหาชิปเซ็ตขาดแคลนนะครับ เลยทำให้ต้องรอกันนานสักหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูสเปคกันนะครับว่าณวันนี้ยังคุ้มค่าน่าซื้อหรือไม่ Samsung Galaxy S21 Fan Edition มาพร้อมกับขนาด 155.7 คูณ 74.5 คูณ 7.9 มิลลิเมตร น้ำหนักตัว 177 กรัม จอด้านหน้าครอบทับด้วย Gorilla Glass Victus ด้านหลังเป็นโพลีคาร์บอเนต เฟรมทำจากอลูมิเนียมอลลอย หน้าจอ Dynamic AMOLED 2X อัตรา Refresh Rate 120 Hz รองรับ HDR10+ ความสว่างสูงสุด 1,200 นิต ขนาดหน้าจอ 6.4 นิ้ว Screen to Body Ratio น้อยกว่า 85.5% ความละเอียด 1080 x 2400 พิกเซล สัดส่วนหน้าจออยู่ที่ 20:9 มาพร้อมกับ Android 12 ครอบทับด้วย One UI 4 สเปคที่จำหน่ายในประเทศไทยจะใช้ชิปเซ็ต Exynos 2100 CPU Cortex X1 2.9 GHz 1 แกน Cortex A78 2.8 GHz 3 แกน Cortex A55 2.2 GHz 4 แกน CPU Mali G78 MP14 RAM LPDDR5 ขนาด 8 GB Storage UFS 3.1 มีให้เลือก 2 ขนาด 128 GB และ 256 GB รองรับ 2G GSM 3G HSDPA 4G และ 5G สำหรับการเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.0 GPS รองรับ AGPS GLONASS BDS และ Galileo USB Type-C เวอร์ชัน3.2 และรองรับ Near Field Communication แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ไอออนขนาด 4,500 แอมป์อาวร์รองรับการชาร์จแบบใช้สายสูงสุดที่ 25 วัตต์ การชาร์จไร้สายสูงสุดที่ 15 วัตต์ สามารถทำ Reverse Charge ได้ที่ 4.5 วัตต์ และรองรับ Power Delivery 3.0 กล้องเซลฟี่ขนาด 32 ล้านพิกเซล f 2.2 แบบ Fixed Focus กล้องหลักจะประกอบไปด้วยเลนส์วายขนาด 12 ล้านพิกเซล f 1.8 มี OIS เลนส์ ultra wide ขนาด 12 ล้านพิกเซล f 2.2 กว้าง 123 องศา เลนส์ telephoto ขนาด 8 ล้านพิกเซล f 2.4 มี OIS รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ 4K 60 frame rate รองรับ Gyro EIS ทั้งกล้องเซลฟี่และกล้องหลัก ลำโพงคู่แบบสเตอริโอที่ได้รับการปรับแต่งจาก AKG เชื่อมต่อกับหูฟังผ่านพอร์ต USB Type-C รองรับ Dolby Atmos สแกนนิ้วใต้หน้าจอ เซ็นเซอร์ Accelerometer Gyro Proximity Compass ราคาเปิดตัวในประเทศไทย 22,900 บาท สำหรับรุ่น Storage 128 GB และ 25,900 บาท สำหรับรุ่น Storage 256 GB และถ้าจองภายในวันที่ 4-10 มกราคมจะได้รุ่น Storage 256 GB ในราคา 22,900 บาท เมื่อดูจากสเปคแล้วนะครับ ก็ไม่แตกต่างจาก Galaxy S20 Fan Edition สักเท่าไหร่สเปคกล้องเนี่ยให้มาเท่ากัน กล้องหน้าก็ยังเป็น Fixed Focus เหมือนเดิม ส่วนกล้องหลังเนี่ยสเปคเดียวกันเลย ในเรื่องของการถ่ายภาพ AI ที่ช่วยในการถ่ายรูปแก้ภาพบิดเบี้ยวเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ S20 Fan Edition แล้ว ดังนั้นแล้วถ้าเกิดมองเรื่องกล้องเนี่ยยังดูไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนสักเท่าไหร่ ถ้ามองในเรื่องของ CPU เนี่ยสเปคที่ให้มาเนี่ยก็ใกล้จะตกรุ่นเต็มทีนะครับมันก็ใกล้จะเปลี่ยนเต็มทีแล้วเลยทำให้ลดความน่าสนใจลงไปเยอะเลยทีเดียว แต่ถ้าหากเพื่อนๆกำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ถึงแม้ว่าสเปคส่วนใหญ่จะไม่ได้แตกต่างจาก Galaxy S20 Fan Edition สักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาก็จะได้ CPU ที่แรงขึ้น หน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ที่ครอบทับด้วย Corning Gorilla Glass Victus และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบจอแบบขอบโค้ง Galaxy S21 Fan Edition ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกไม่กี่ตัว เมื่อเทียบราคากันกับ Galaxy S20 Fan Edition เม็ดเงินที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมาก็ยังถือว่าคุ้มค่าอยู่ดี แต่อยากจะตั้งข้อสังเกตให้เพื่อนๆทราบก่อนซื้อ คือรุ่นที่ทำตลาดในไทยจะใช้ชิปเซ็ต Exynos และ S21 Fan Edition จะไม่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้ ปัญหา Touch เพี้ยน Touch หลุดที่เคยเกิดขึ้นกับ S20 Fan Edition อาจจะยังไม่หายไป มีรายงานจากผู้ทดสอบว่ามีอาการ Touch หลุดขณะเล่นเกม ดังนั้นแล้วคอเกมทั้งหลาย อดใจรอดูสถานการณ์ให้แน่ใจก่อนก็น่าจะดีสำหรับผู้ที่ใช้ Galaxy S20 Fan Edition อยู่แล้ว ถ้าถามว่าควรอัปเกรดไหมสำหรับผมคิดว่าไม่ แต่ถ้ามีเงินเหลืออยากจะเปลี่ยนก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับผู้ที่อยากซื้อมือถือใหม่ก็เป็นตัวเลือกที่ดี โอเคครับสำหรับวันนี้คงพอเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลที่นำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ